ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูหุ้นจะมี2คลิปนะครับ จะลงวันเสาร์ที่ 21 กับอาทิตย์ที่ 22 แต่อันนึงเป็น อันนี้เป็น ผมไม่แน่ใจอะไรลงก่อนนะ อย่าค่อยดูอีกที อันนี้เป็น พื้นฐาน ก็ BANPU CBG อะไรเงี้ยครับ ที่ เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะ อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นปั่นในชุดหนึ่งนะครับ โอเค ค่อยรอดูแล้วกัน สองทุ่มครึ่ง เนี่ยครับ ประมาณนั้น วันเสาร์กับวันอาทิตย์ อันนี้ไปดูBANPUแล้วกันครับ ตลาดวันนี้ ดีนะครับ ดี แต่คราวนี้BANPUเนี่ย ที่วันก่อนบอกไปว่าตรงนี้จริงๆน่าซื้อนะ แล้วมันก็ร่วงลงมา ก็โชคดีนะพอดี ไปซื้อเพิ่ม ถามว่าไอตอนที่ลงนะครับเดี๋ยวดูนะครับ 2 ชั่วโมงเนี่ย ผมคิดว่าโซนมันอย่างเงี้ยสวยนะ อันนี้ใส่ volume profile ลงไปนะครับ มันมีอะไรน่าสนใจตรงนี้นะฮะ volume profile เนี่ย week นะทางขวา week ซ้าย day คุณดูนะ ไอ้กองเนี่ย คุณเห็นไหมครับ เขาซื้อเนี่ยเยอะมากนะ ไม่รู้ใครนะครับ ตรงเนี้ย คือตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้มา พฤษภา ถึง เมษาเนี่ย คือราคานี่แหละนะครับ ที่อยู่ที่ 11 บาท ประมาณเนี้ย ตรงนี้ก็จะไม่มีนะ ก็คือ ถ้ามันขึ้นจริงนะ โอ้โห ผมว่าวิ่งกระจาย แต่ถ้ามัน เขาลินขายนะ เป็นคนละเรื่องเลยนะ BANPUนี่จบ อันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่เราดูแนวโน้มแล้วอ่ะ มันน่าจะขึ้นซะมากกว่า แต่จะถึงไหนเราก็มาดูกันแล้วกัน ในวีคเนี่ย แนวต้านอยู่นี่นะครับ 127 ไอ้ 12 127 กับแนวต้านใหญ่อยู่ที่ 10 14 95 แล้วกันนะ ตอนนี้มันกำลังจะเบรกนะครับ 12 8 27 ถ้าทะลุไปได้สวยงามนะครับ ใน week แต่ใน week เนี่ยยัง เป็น sideway ธรรมดาไม่ได้สวยงามนะ ใน day เนี่ยมันก็ ทิชชึ่งไปเรื่อยๆใน day นะครับ เดี๋ยวดู 2 ชั่วโมงนะ จุดที่ซื้อใน 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง volume profile ไม่ต้องไปดูนะครับ time frame day ก็ดูได้ แต่ผมคิดว่า ผมแบ่งเป็น2หน้าต่าง มันเลยไม่ค่อย ผมไม่ค่อย ใช้ day ถ้าผมเปิดอันเดียวอ่ะ ใช่ ใช้ volume profile ใน day ได้ ดู 2 ชั่วโมงนะครับ เนี่ย เพราะว่าที่ ซื้อแต่แถวนี้นะครับ ก็ลองซื้อไปก็ไม่ได้มั่นใจหรอก แล้วพอมาวันนี้ ก็โอเค ถามว่าก็ยังไม่ได้ขายนะ ผมเดาว่า มันมี volume มา แต่ถึงแม้มันจะไม่เยอะนะครับ มันก็ เนี่ยพอมันเบรกตรงนี้นะครับ 11.12 เนี่ย volume มันก็จะหนาตาเป็นพิเศษ แนวต้านอยู่ข้างบนนะ 12.7 อันนี้เรา ที่ขึ้นมาเขามีคนถามเพื่อนถามว่า มันขึ้นมาเพราะอะไร ผมบอกผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเพราะอะไรนะ แต่ volume มันก็หนาตาพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เยอะ ก็เยอะอะแต่มันไม่ได้เยอะแบบนัยสำคัญ ผมว่ามันก็น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าถ้าผ่านเนี่ย 12.8 แล้วค่อยมาดูกันเลยทีว่ามันจะเป็นยังไงนะ pattern ใช้ได้ไหม แต่ถ้าขึ้นมาเนี่ยวันจันทร์วันอังคารนะยังขึ้นอยู่นะอาจจะต้องแบ่งขายไปก่อนนะเล่นรอบไปนะครับแล้วคุณก็มารับ อาจจะมารับที่ ถ้าเป็นไปได้ 12.2 ในราคาเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึง 12.8 หรือคุณจะไม่ขายก็ได้ถ้าคุณดูใช้ day นะครับแต่ถ้าคุณเล่นอย่างผมเนี่ย2ชั่วโมงผมก็ แบ่งขายไป 30-50% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูแล้วกันผมว่ามันใช้ได้แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้สวยเท่าไหร่ดู CBG นะเคยให้บอกไปหลายทีนะครับว่า เนี่ยถ้าทะลุตรงนี้น่าสนใจมาก ไม่มีเหตุผลที่ไม่อยู่นะ111ผมจำได้เลยประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้ทำไมมีคนถามทำไมถึงขึ้นแรงนะเดี๋ยวผมย่อย time frame นะคุณจะเห็นเลยว่าเนี่ยพอมันเบรกตรงนี้นะครับ105เนี่ย106 105.5เนี่ยจะเห็นเลย ถ้า CBG มันอยู่อย่างนี้นะครับ กรอบแค่เนี้ย ทางใดทางหนึ่งคุณตามนะตามน้ำคุณไม่ต้องกลัวเลย มัน ถ้ามันไปมันก็เนี่ยมันก็จะมีแนวต้านถัดไป126แต่ถ้าลงนี่แย่นะหลุดนี่คุณก็ต้องขาย อาจจะลงไปถึง อ๋อครึ่งหนึ่งเลยเหรอตรงนี้ก็เป็น75อันแรกนะครับ แต่แนวโน้มอันนี้เราบอกไม่ได้อันนี้ยิ่งดูไม่ได้นะครับ BANPU ยังพอเดาได้ว่าดูเหมือนจะขึ้นแต่ CBG เนี่ย บอกไม่ได้จริงๆในวีค ถ้ามันเบรกไปขึ้นไปถึงจะรู้นะครับ โอเคนะ ทีนี้ถ้าดู2ชั่วโมงอย่าย่อยให้ดูนะบางตัวก็ย่อยบางตัวก็ไม่ย่อยนะครับเนี่ยพอมันเบรกตรงนี้นะครับ2ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมหัวลูกมาปี๊ดเลย ไม่มีอะไรนะครับมันเป็นธรรมชาติของหุ้นน่ะดูด้วยนะตอนแท่งสุดท้ายเนี่ยวันนี้ยังไม่เบรกพอวันเนี้ย แท่งเนี่ยเบรกคุณก็เหมือนกันเวลาลงนะครับถ้าหลุดเนี่ยนะครับ บาทประมาณบาท100 บาท ก็จะ volume ก็อย่างเงี้ยยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะมันเป็นธรรมชาติของหุ้นนะคือคนเล่นทางเทคนิคก็จะมีคนคอยจ้องตะครุบอยู่ ไปทางไหนแล้วก็เฮโลตามไป อย่าลืมนะครับถ้าทะลุไปได้ผมว่า แบ่งไปเลยไม่ต้องก็ถือยาวๆไปเลยนะครับมันอาจจะเป็น false break ไหมเป็นไปได้นะครับแต่หุ้นใหญ่อะโอกาสที่มันจะ false break คือขึ้นไปอะไปแย่ข้างบนสมมติว่าอันนี้100 111ใช่ไหมขึ้นไป113มันลงมาก็เป็นไปได้นะ คุณก็ต้องจับจังหวะให้ดีแต่ถ้า volume มาเนี่ยผมว่า มันจะหลอกเรานี่ลำบากนอกจากมันจะมีข่าวซ้ำซ้อนแต่ถ้าเป็นหุ้นปั่นเนี่ยประจำนะครับ break high ขึ้นไป2วันลงลองไปดูหลายๆตัวเลยครับ CIG พวกนี้อะไรเงี้ยเวฟอย่างเงี้ย มาดู Jasmine JAS นะครับถามว่าสวยไหม นี่ก็เหมือนกันนะ324คือถ้าคุณจะดู day คุณจะดูไม่ออกหรอกแต่คุณไปย่อย time frame เล็ก คุณจะเห็นเลยใน week ไม่สวยนะ ผมเฉยๆมากเนี่ยแนวรับอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นแนวต้านผมว่านะถ้าจะขาย354ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะขายได้นะถ้าใครมีอยู่ตรงนี้นะครับ354ถ้าไปถึงนะผมว่าไม่รู้นะครับว่าดาวโจนส์จะเป็นยังไง ตอนนี้มันก็ค่อนข้าง มันก็เซตเราอ่ะมันก็ตามดาวโจนส์นะแต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นนะครับถ้าดาวโจนส์ลงมันเซตเราอาจจะไม่ได้ลงหนักก็ได้แต่ถ้าดาวโจนส์ขึ้นเซตเราจะขึ้นมากกว่าดาวโจนส์นะ คือกราฟเรามันแข็งกว่า อย่าผมย่อให้ดูเด็กตัวหนึ่งแล้วกัน time frame เล็กๆนะ2ชั่วโมงผมจะ2ชั่วโมงเนี่ยนะครับเห็นไหมพอทะลุตรงนี้ครับ ก็เป็นอะไรที่เนี่ยแท่งเนี่ยพอทะลุเบรกตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยแท่งนี้เลยนะ volume ก็จะมาเป็นธรรมชาติของมันนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นไปก็ คิดว่าต้องย่อซะหน่อยนะขึ้นไปสักอาจจะสัก338ไม่น่าจะเกินเนี่ย ก็อาจจะต้องย่อมาแล้วขึ้นต่ออีกสักชุดหนึ่ง แต่ถ้าทะลุไปนี้ได้354ได้นี่ผมก็โอ้โชคดีนะอาจจะไป370อันนี้ก็มองแค่นี้ก่อนแล้วกันเราไม่รู้ มาดู KBANK ทำไม KBANK มันถึงขึ้นน้อยกว่านะครับถ้าคุณดูนะ นะครับเนี่ย มันยังไม่ฟื้นตัวนะมันอยู่กรอบล่างอยู่เลยนะครับทั้ง day ทั้งใน week เนี่ยโอเคเพิ่งลงมาแต่ใน day เนี่ยลงไปนอนกองอยู่เหมือนใต้น้ำแล้วที่พื้นน้ำเลย แล้วคราวนี้ดูนะฮะอย่างเงี้ย ถ้าอยาก KBANK อาจจะลงอ่ะโอกาสลงหนักๆไม่เหมือนตัวอื่นนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมุดน้ำมา แต่ถ้าลงไปจริง131นะคราวนี้มาดู2ชั่วโมงคุณดูนะครับอย่าให้ดูเทียบกับ SCB นะเนี่ย KBANK นะครับจำไว้เลยนะครับถ้ามันเบรกตรงนี้ได้เมื่อไหร่146ไม่มีอะไรบาท50แบบรับรอง volume จะเป็นแท่งอย่างเงี้ยยาวๆเลยนะครับ2ชั่วโมงจะมาก่อนนะก็คือ30นาทีก็มาก่อนแต่เพื่อน จะอย่าไปใช้ time frame เล็กเลยบางคนใช้15นาทีผม ไม่รู้ดิมีความสามารถก็ใช้กันไปแต่ผม ความสามารถผมไม่ถึงบางคนเล่นคริปโต15นาทีผมโอ้ เล่นได้หรอ มันได้อะ แต่โอกาสมันเสียมากกว่าได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะขนาดใช้วันนี้กับ2ชั่วโมง4ชั่วโมงยังลำบากเลย บางทีมันหล่อด้าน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 อ่ะหล่อแบบโอ้ ตบขึ้นไปก็ตบร่วงลงมาอะไรเงี้ยยิ่งใน time frame เล็กผมว่า มันทำให้ คนเล่นนะเป็นคนที่สมาธิไม่นิ่งนะคือมันต้องไปเหมือนสมาธิสั้นแบบผมไม่แน่ใจนะถ้าคนเล่น time frame เล็กๆอ่ะจะจ่อโอเคกับคุณมีความสามารถคุณเล่นไป แต่บางทีแบบ คนที่ไปใน YouTube อะแล้วคนก็ไปดูมันก็ พอเห็นเขาเล่นได้ เขาก็ไปทำตามแต่เขาคนที่ เป็นยูทูบเบอร์เขาอาจจะมีความสามารถนึกออกไหมคนนั้นน่ะแต่คนที่มาดูโอ้โหอาจจะมีผู้ติดตาม 5-6 หมื่นคนอย่างเงี้ย เขาก็คิดว่ามันง่ายอย่างนั้นมันจริงๆมันไม่ใช่นะกว่าเขาจะกลั่นกรองมาขนาดนี้มันใช้เวลานานนะครับ แต่ผมเชื่อผมเถอะคนที่แบบ เข้าตลาดมันนานๆจริงๆอ่ะเขาไม่ใช่ time frame เล็กเล่นหรอก เครียดเปล่าๆคุณก็ต้องมานั่งเฝ้าเขาไม่เรียกไม่ต้องนั่ง2 ชั่วโมงคุณก็ไม่ต้องนั่งเฝ้าก็ได้ถ้ามันจะหลอกคุณก็ หลอกเราก็ปล่อยมันไปก็ถือว่ามันช่วยไม่ได้อ่ะ อย่างคริปโตผมเทรดที่ผมบอกอ่ะ4 ทุ่มก็พอแล้วไม่ได้4 ทุ่มไม่ได้ดูเนี่ยนะครับนานๆที 2-3 ทุ่มแค่นั้นแหละก็พอละก็ดูโอเคแล้วบางทีก็ตั้งสถานะไว้เลยว่าซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยดูตามแนวรับแนวต้านนะ ไม่เคยสักครั้งนะฮะตั้งแต่เทรดมาไปอยู่ตอนตี 2ไม่มีเลยนะครับ เป็นนั่งเฝ้าตอน 4 2 3สำหรับผมนะ ผมอยู่ที่ว่าผมว่าเคยสูงสุด5 ทุ่มเที่ยงคืนมั้งครั้งสองครั้งแค่นั้นเองตอนที่อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่เราก็มาย้อนดูกราฟได้นะมัน volume มันเยอะจริงๆนะหลัง 4-5 ทุ่มไปอ่ะ โอเคนะถ้าเนี่ยดูนะครับ KBANK ทะลุนี้ไปอย่าคุณมาดู SCB นะ SCB มันทะลุตรงนี้ไปแล้วนะครับเหมือน KBANK เนี่ยมันมีติ่งเนี่ย W shape ที่ผมเคยบอกอ่ะคุณหาให้เจอ ขึ้นไปนะ KBANK ก็กรอบบนนะครับ151ประมาณนี้ดู SCB นะ อย่างนี้ SCB ที่บอกอ่ะไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับเพราะว่ามันมี 5-6 แท่งเนี่ยมันทำให้กราฟ มันเป๋ไปนิดนึง นะครับแต่ก็โอเคอ่ะก็คุยได้อาจจะ error เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยทรงเงี้ยนะ SCB กำลังจะกลับขึ้นไปลงมานอนอยู่ที่พื้นน้ำแล้วกำลังขึ้นแล้วดูใน day ก็สวยนะ ตอนนี้ SCB ถ้าไม่มีแท่งนี้นะ กราฟ S เนี่ย week SCB จะไปเหนือน้ำนะครับจะสวยกว่ากราฟตอนนี้ SCB ผมว่านะ K สวยกว่า KBANK นะครับลองดูนะแล้ว volume มหาศาลด้วยเยอะด้วย อาจจะรอดู2 ชั่วโมงแล้วกันทำไมมันถึงน่าสนใจ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเบรกตรงนี้ไปได้ไม่มีอะไรอ่ะ109อ่ะ เนี่ยพอมันเบรกไปได้นะ volume มันก็มาไม่มีปกตินะครับ แต่ SCB 120นะแนวต้าน อย่าให้หลุดเนี่ย103 บาท จริงๆนะผมอยากตรงนี้มากกว่า105นะแต่เพียงเดี๋ยวกราฟมันเป็นอย่างนี้ครับก็ต้องเอา103โอเคนะครับ ไปดู KTC ตรงนี้ผมชอบมากนะ ดูนะครับใน day เหนือน้ำไปแล้วใน week อันนี้ไม่ต้องย่อยให้ดูนะอันเนี้ย แนวต้านอยู่67นะผมว่าสักอาทิตย์หน้านะ ขอแค่61 บาทผมพอใจมากนะแล้วอาทิตย์ถัดไปอาจจะมีเฮนะครับ เนี่ยถ้ารู้ตรงนี้60 บาท 60.25นะผมว่าสวยแล้วแหละ วันนั้นบอกว่าตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม น่าสนใจอ่ะวันนั้นบอกตรงนี้แล้วก็ร่วนลงมาก็ยังเท่าเดิมนะเอ๊ะไม่แน่ใจตรงนี้แท่งนี้หรือแท่งนี้ แท่งนี้มั้ง จำไม่ได้แล้วลองเมื่อ 3-4 วันก่อน น่าจะเป็นแท่งนี้มั้งครับแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็โดนหลอกร่วนลงมาคราวนี้ถ้าขึ้นใหม่เนี่ย 60.25นะผมว่าสวยงามตี trend line คุณตีลงมานะมันจบไปแล้วนะครับ มัน break down trend line ไปแล้ว อย่างนี้โอเคนะครับหุ้นใหญ่ๆคุณไม่ต้องกลัวเลย ถ้าคุณไม่คิดจะขายติดดอยมันก็ สักวันมันต้องกลับมานะหุ้นอย่างพวกนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อาจจะนานหน่อยช่วงนี้ตลาดมันค่อนข้างจะแปลกๆ แต่ถ้าเป็นหุ้นปั่นนะ คุณอาจจะรอสัก3 ปี 5 ปีมันอาจจะไม่กลับมาก็ได้นะก็ระวังนะครับ GPSC ตัวนี้ ตัวนี้ก็ลงไปอยู่กองใต้น้ำมาถามว่าสวยอย่าง มันแท่งนี้มันกินแท่งนี้ไปแล้วนะครับก็โอเคนะถ้าพูดถึงแท่งเทียนนะแต่สำหรับผมผมยังว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ64แนวต้านเขา แต่ก็ trading ผมว่าเทรดได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย รอคุณรอเบรกแค่นี้เอง63แล้วขึ้นไปก็ไปปิด gap ข้างบน66ผมว่าไม่เกินนี่แหละถ้าขึ้นแรงๆเนี่ยยังไงก็ต้องขายนะครับเพราะว่าตลาดมัน คลุมเครือ65ประมาณ65 66ประมาณนี้นะครับแนวต้าน ถ้าขึ้นไปได้จริงๆไม่ ต้องกลัวนะ volume profile คุณสังเกตไหม นี่2 ชั่วโมงดูไม่ได้นะมันต้องใช้ มันไม่ค่อยมีเหตุผลแต่ถ้าจะดูอย่างเงี้ยในกรอบเนี่ย ตั้งแต่18 เมษายนนะฮะแท่งเนี่ย61 บาท คุณดูแล้วกันซื้อเยอะไหมซื้อขายนะครับอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าน่าสนใจนะ อาจจะขึ้นไปกรอบบนได้ถ้าเขาลากถ้ามีคนมาซื้อรายใหญ่ๆ โอเค GC GC เหมือน GPSC นะคล้ายๆกันในวีคในรูปร่างทั้ง day ทั้งวีคแต่ตรงเนี้ย GC มันติดแนวต้านแล้วนะครับ ถ้ามันเปิดกระโดด gap ต้องมี volume มหาศาลนะเพื่อจะทะลุ แนวต้านเนี่ย 4725 อีกแค่เท่าไหร่75 ตังค์นั่นเอง แล้วปัญหาคือมันจะเบรกได้หรือเปล่า แนวต้านถัดไป52นะผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเป็นผมอ่ะผมรอให้มันเบรกแล้วค่อยตามเราจะไม่ซื้อดักนะครับอย่าให้ดู2 ชั่วโมงก็ได้2 ชั่วโมงมันเห็นอะไรดีๆนะ เอ้ย2 ชั่วโมงยังนะ ถ้าหุ้นที่ดีนะครับ RSI ใน2 ชั่วโมงอ่ะหรืออะไรจะแล้วแต่ต้องอยู่เหนือน้ำนานๆอย่างนั้นเขาก็สะสมอย่างเงี้ยมันเหมือนกับลอยอืดอยู่อะ <laughs> ไม่รู้เรียกไงนะมันลอยอยู่ผิวน้ำอะครับเรียกอืดคว่ำหน้าหรือง่ายเงยหน้านะถ้าคว่ำหน้าก็คือตายไปแล้วกำลังจะลงแต่ถ้า ลอยหงายหน้าขึ้นท้องฟ้าก็ดีนะก็อาจจะ ลอยเพื่อพยุงตัวกันดีขึ้นไปอะไรเงี้ย รอเบรกนะครับรอเบรกไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบหลุดนี้หลุด low นะ4425ก็ขายไปแล้ว EA เนี่ย ครับมันอยู่ที่แนวต้านพอดีนะ 86.25 อ่ะ ประมาณนี้ขาดไปช่องหนึ่งยังไม่ถึงนะครับ ใน week เนี่ย week ที่แล้ว week วันศุกร์สิวันศุกร์วันนี้ พ้นน้ำแล้วนะครับนิดนึง อย่างนี้โอเคนะ เหมือนจะกลับมามีลมหายใจใหม่แต่ใน day ยัง day เนี่ยผมว่า ถ้าวันจันทร์ ขอแค่50ตังค์75ตังค์นะมันก็น่าจะพ้นน้ำแล้วแหละในสิ้นวันนะครับ แล้วแนวต้านถัดไปตรงนี้นะครับ92จริงๆหลุดผมว่าเบรกตรงนี้ไปผมว่าสวยแล้วแหละ เทรนอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าคุณตี trend line นะครับเนี่ย ตีธรรมดาอย่างเงี้ย มันส่งสัญญาณตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับแต่เพียงแต่มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าตลาดมันไม่ค่อยดีไง วันหนึ่งบวกวันหนึ่งลบอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์วัน ศุกร์ก็วันนี้ก็เห็นบวกกระจายไม่รู้นะแต่อย่าไปเชื่อมากนะครับ ผมบอกประจำว่าเชื่อได้ระดับหนึ่งแต่คือดูได้แต่อย่าไปสนใจอย่าเอามาเป็นตัวตัดสินใจว่า ตอนตีสี่ตีสามอ่ะที่ปิดมันจะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้มีบ่อยไปเลย ลบอยู่300บวกพอปิดตลาดบวก500อะไรเงี้ย ลบอยู่ บวกอยู่500ปิดตลาดลบ500อ้าวอย่างเงี้ยไปกลับ1,000นี่มันมหาศาลเลย ดูไว้แต่อย่ามาตัดสินใจคุณก็ดูได้นะเวลาเทรดกลางวันนะ แต่มันไม่ค่อยมีนัยสำคัญหรอกผมว่าถ้าดาวโจนส์ฟิวเจอร์ให้ชัวร์ๆนะ อาจจะมีผลจริงๆคุณไปทำเปรียบเทียบ run regression ธรรมดานะครับเหมือนที่เรียนมาตอนปริญญาตรี เปรียบเทียบเลยว่า ไปเก็บข้อมูลมาแล้วดูนี่รันมาเลยเป็นหลายชั่วโมงว่าเอ้ยมันสอดคล้องกับเซตไหมหรือมันสอดคล้องกับตัวมันเองอ่ะ คือมันแต่หลังๆมันผมไม่แน่ใจนะทางด้านไฟแนนซ์มันเปลี่ยนไปเยอะไหมทาง econometric อ่ะเศรษฐมิติ มันใช้กราฟใช้ ART model มันคำนวณได้นะว่า ตลาดหุ้นไทยสมัยก่อนผมก็เคยทำนะวันอังคารนะจะเป็นวันที่เยอะที่สุด หุ้นขึ้นเยอะ อันนั้นทำเล่นๆนะครับไม่มีอะไรนะ สมัยนี้ผมว่ามันยิ่งง่ายกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนต้องมานั่งเขียนโปรแกรม SPS มันทำไม่ได้อะ ผมใช้ Shazam นะฮะก็เป็นภาษา C อะไรเงี้ยต้องมานั่งเขียนทีละตัวยากลืมไปหมดแล้ว สมัยนี้มันผมว่ามันมีแล้ว คือใส่แค่ไป Data มันคงคำนวณให้หมดเลยนะ โอเคเนี่ยนะครับถ้าทะลุได้ ก็ดีก็คงแนวโน้มสดใสนะไป92ก็อีกจุด5ช่วงนี้ก็ระวังนะครับถ้าผิดทางก็ต้องคัดลอสนะทำเป็นนิสัยไม่ต้องกลัวเลย นะครับคุณดูวีเห็นไหมเนี่ย นี่ไงถ้าคุณย้อนกับเวลากลับไปนะครับใน EA ในวีเก็บตรงนี้นะครับ63 บาทมหาศาลเลยนะที่เห็นเนี่ย 70% นะครับ ดูติ่งเนี่ยกับติ่งเนี่ย คือก็วางแผนมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆเขาจะไล่ราคาเนี่ยคุณรู้หรอกว่า คือไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอกซื้อขายเราดูแค่ มันพีคตรงไหนกันนั่นเองนะมันสไปค์ออกมาเนี่ย เราไม่ต้องสนใจเลยนะพวกสีฟ้ามันซื้อไงสีเหลืองมันขายจริงๆในนั้นมันสอดไส้ได้ไม่ต้องสนใจ นี่ครับก็คือที่ซื้อ65กับ60ประมาณเนี่ยแต่กองเนี่ยเฉลี่ยออกมาก็ผมว่าน่าจะสัก2กองนี้นะ60 65น่าจะสัก63 64 บาท ที่ซื้อส่วนใหญ่ที่ซื้อ ตอนนี้ไม่รู้นะเขาปล่อยไปยังเดี๋ยวเวลามันก็เฉลยมาเองถ้ามันหลุดตรงนี้นะครับ แต่ EA อย่าให้หลุด 80 นะ หลุดแล้วเน่าแน่ๆถ้าหลุด ก็คือถ้ามันหลุดก็คงเกิดวิ ก็คือหุ้นก็ต้องลงหนักๆอ่ะเซ็ต โอเค แค่นี้แล้วกันเดี๋ยว ไม่รู้ลงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับแล้วจะมีคลิปอีกหนึ่งเป็นคลิปหุ้นปั่น โอเค โชคดีในการลงทุนอย่าลืมนะครับ ผิดทาง cut loss นะ ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ขายหมู ตกรถมันเป็นเรื่อง ถ้าเราไม่ซื้ออ่ะเราก็ไม่ขาดทุนนึกออกไหมแต่เราก็ได้กำไร มันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณมั่นใจคุณก็ซื้อไป โอเคขอบคุณครับ